วันนี้เดี๋ยวเรามาทำเบฮุงโกไงหรือหมี่ผัดกันนะครับ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันก่อนเลย จากนั้นตามด้วยเนื้อไก่กับกระเทียม และตามด้วยไข่ไก่ ส่วนขั้นตอนต่อไปตามด้วยผัก เราจะใช้ผักกาดขาวกับใบคะน้านะครับ หลังจากใส่ผักเสร็จแล้วตามด้วยหมี่ ส่วนเครื่องปรุง น้ำตาลหนึ่งช้อน ชูรสปลายช้อน จากนั้นตามด้วยซอสพริกกับซอสหอยนะครับ จากนั้นตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อน และซีอิ๊วดำ ส่วนซีอิ๊วดำผมแนะนำว่าค่อยๆใส่นะครับ อย่าใส่เยอะเกินทีเดียวเดี๋ยวมันจะขม หลังจากใส่เครื่องปรุงอะไรเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผัดตามที่ถนัดเลย ส่วนชื่อเมนูจากร้านอาหารที่ผมทำงานอยู่ เมนูนี้มีชื่อว่าเบฮุงโกไร ส่วนขั้นตอนสุดท้าย ตามด้วยซอสภูเขาทองสองจึกเพิ่มความหอม จากนั้นก็ผัดต่ออีกหน่อย เพื่อนๆลองไปทำดูได้นะครับ อาพอคิดว่าได้แล้วก็ตัดใส่จานที่เตรียมไว้เลยนะครับ ส่วนอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมจะใส่กล่อง เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เบฮุงโกไรหรือหมี่ผัด ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับ